ยินดีต้อนรับสู่ rov เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ เดี๋ยวตามไป พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้อง
โจมตี โวพาน
First blood.
เดี๋ยวตามไป
โจมตี
You have been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
ปกป้องอิทานอเยี่ยงชีพ เดี๋ยวตามไป
An enemy has been defeated.
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ เยี่ยม เดี๋ยวตามไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Dragon has been defeated.
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ เยี่ยม
โจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม ความไม่แน่นอน
โจมตี นาตายา
An enemy has been defeated. You have been defeated.
พักใหญ่
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate.
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี รวมตัว
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้ เยี่ยม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ไปเลย จงส่องสว่าง เดี๋ยวตามไป
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
Your team has destroyed a tower.
ความไม่แน่นอน
Slayer has been defeated.
เมื่อกระแสความมืดจางหาย
Enemy onslaught.
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
An enemy has been defeated. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย เมื่อกระแสความมืดจางหายแต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป เดี๋ยวตามไป
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
Shut down. Double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ราชินี ต้องหลับไหล สรรพสัตว์ต้อง
An enemy has been defeated.
ล้มตาย ขี้สงสัย
Your team has destroyed a tower. Ace. Ultimate.
เดี๋ยวตามไป เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดแต่มันก็สั่งสมสิ่งที่ เกลียดชัง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ราชินีต้องหลับไหล สรรพสัตว์ต้องล้มตายเพียงเพราะเด็กขี้สงสัย เยี่ยม เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป
Shut down! An enemy has been defeated! Double kill! Shut down!
เดี๋ยวตามไป
Enemy double kill!
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี ฉี
จดจำเทวนาสไว้ให้ดี
Dark Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
An enemy has been defeated. Enemy onslaught.
ป้อมศัตรูแตกลงแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
You have defeated an enemy.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Holy Dragon has been defeated.
กระแสความมืดนำ
โจมตี
แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
วอลไฮ
An enemy has been defeated.
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
You have defeated an enemy.
ความไม่แน่นอน เดี๋ยวตามไป
Shut down.
Don't give it your all.
Double kill.
จงฟัง
Triple kill.
เสียงแห่งชัยชนะ
Shut down. Victory.